มีใครเคยสังเกตช่างทำเล็บใน Roblox บ้าง และนี่คือเรื่องราวที่หลอนที่สุดใน DressToImpress ในเกมนี้คุณจะได้เล่นเป็นสาวๆ ได้แต่งตัวสวยและเฉิดฉายบนแคทวอล์กแต่มีผู้หญิงผู้โชคร้ายอยู่คนหนึ่ง เธอไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้เลย คือช่างทำเล็บ เธอมักจะนั่งทำเล็บให้สาวๆ คนอื่น อยู่ที่มุมห้องคนเดียว ถ้าสังเกตดีๆ เธอร้องไห้อยู่ด้วย เพราะอะไร ชาวเน็ตช่วยกันหาสาเหตุ จนได้เจอความจริง ว่าเธอมีไดอารี่วางอยู่บนโต๊ะของเธอด้วย เขียนว่าฉันเกลียดที่นี่ ทุกคนแค่เข้ามาใช้ประโยชน์จากฉัน แต่ไม่มีใครเคยเห็นค่าของฉันสักคน แล้วฉันจะแก้แค้นทุกคนอย่างสาสม ตอนที่พวกเธอเผลอนะ ชื่อของฉันคือลาน่า ลาน่าเคยเป็นผู้หญิงที่สวยมาก และจิตใจดีมาก่อน มีบางสิ่งทำให้เธอกลายเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น วางแผนว่าจะเผาทุกอย่างทิ้งให้สิ้นซาก ใครอยากฟัง part 2ต่อ เม้นบอกกันได้ คิดว่าความแค้นคือคำตอบหรือเปล่า